เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญโรงเรียนบ้านถ้ำแข้ โรงเรียนบ้านถ้ำแข้ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สอง ตั้งอยู่ในตำบลถ้ำแข้ อำเภอตระการพืชผล เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ให้บริการทางการศึกษาแก่ชุมชนในเขตพื้นที่ตำบลถ้ำแข้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดการเรียนการสอนสนองนโยบายพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ โดยใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนบ้านถ้ำแข้ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน โดยมีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน ภายใต้การบริหารงานของนายสำราญคุณพาธี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถ้ำแข้ โรงเรียนบ้านถ้ำแข้ มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน และสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม มีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ การดำเนินงานในฝ่ายวิชาการ โรงเรียนบ้านถ้ำแข้พัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ตามวัย คิดวิเคราะห์เป็น และรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ มีการพัฒนาทักษะการอ่านเขียน มีการจัดกิจกรรมฝึกทักษะทางภาษา ได้นำผลการทดสอบระดับชาติและการประเมินต่างๆ มาวิเคราะห์เพื่อพัฒนาการสอน วางแผนโครงการซ่อมเสริม และปรับปรุงแผนการเรียนการสอนทุกภาคเรียน มีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง จัดทำ เอส เอ อาร์ ตามมาตรฐานการศึกษา และใช้ข้อมูลจริงเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ครูออกแบบกิจกรรมแบบ Active Learning ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ฝึกคิดแก้ปัญหา และใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ หลักสูตรสถานศึกษาครอบคลุมทุกระดับชั้น และบูรณาการเรื่องคุณธรรมและการป้องกันการทุจริต เพื่อสร้างผู้เรียนที่มีความรู้คู่คุณธรรม การดำเนินงานด้านงบประมาณ โรงเรียนมีระบบการวางแผนและใช้งบประมาณที่ชัดเจนตรวจสอบได้ โดยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีผ่านการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา และมีหลักฐานการนำแผนสู่การปฏิบัติจริง ระบบควบคุมการเงินโปร่งใส เจ้าหน้าที่การเงินและพัสดุมีคำสั่งแต่งตั้งชัดเจน ทุกการจัดซื้อจัดจ้างและการเบิกจ่ายเป็นไปตามระเบียบ การใช้งบประมาณทุกขั้นตอนมุ่งสนับสนุนคุณภาพการศึกษาอย่างแท้จริง การดำเนินงานด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านถ้ำแข้มีข้อมูลบุคลากรที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน วางแผนอัตรากำลังตามจำนวนประชากรวัยเรียน ความเชี่ยวชาญ และสาขาวิชาเอก การสรรหาและบรรจุลูกจ้างชั่วคราวเป็นไปตามระเบียบ ขอความเห็นจากสำนักงานเขตพื้นที่ และได้รับการสนับสนุนจากชุมชนและองค์กรท้องถิ่น โรงเรียนปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมแก่ครูและบุคลากรทุกคนอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ โรงเรียนยังสนับสนุนการพัฒนาครูทุกด้าน ผ่านการอบรม การศึกษาต่อ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พร้อมมอบรางวัลและการเชิดชูเกียรติ เพื่อสร้างกำลังใจและยกระดับคุณภาพการสอนอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านถ้ำแข้บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สนับสนุนทางด้านการเรียนการสอน และงานบริหารข้อมูลนักเรียน ข้อมูลนักเรียนถูกจัดเก็บอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน อาคารสถานที่สะอาด ปลอดภัย และได้รับการดูแลตามแผนพัฒนา พร้อมมาตรการดูแลความปลอดภัยรอบด้าน ให้ความสำคัญกับการดูแลและสนับสนุนบุคลากรในทุกด้าน รวมทั้งส่งเสริมการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนยังได้รับความร่วมมือจากชุมชนและองค์กรต่างๆ ในการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา การสื่อสารกับผู้ปกครองและชุมชนทำผ่านหลายช่องทาง ทั้งสื่อสารออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อให้ข้อมูลเข้าถึงได้อย่างทั่วถึง พร้อมทั้งดำเนินโครงการอาหารกลางวันตามมาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอ เพื่อให้เด็กทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และพร้อมต่อการเรียนรู้อย่างเต็มที่ การดำเนินงานของสถานศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียน เรียนดีมีความสุข โรงเรียนบ้านถ้ำแข้มุ่งสร้างผู้เรียนให้มีคุณภาพและความสุขในทุกวัน เรียนผ่านการปลูกฝังความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เด็กทุกคนได้เรียนรู้หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และวิถีประชาธิปไตย ควบคู่กับการเรียนการสอนที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีเพื่อเสริมทักษะ คิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหาในชีวิตจริง โรงเรียนให้ความสำคัญกับการเรียนรวม สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่อง โดยออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล และสนับสนุนทุนการศึกษาเพื่อโอกาสที่เท่าเทียม มีการจัดกิจกรรมภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีหลักสูตรการป้องกันการทุจริต เพื่อสร้างคุณธรรมและความซื่อสัตย์ พร้อมระบบแนะแนวในการศึกษาต่อ และการฝึกทักษะอาชีพ เพื่อเตรียมเด็กทุกคนสู่อนาคตที่มั่นคง โรงเรียนบ้านถ้ำแข้จึงเป็นพื้นที่แห่งความรู้ ความปลอดภัยและความสุข ที่ผลักดันให้ผู้เรียนทุกคนเติบโตอย่างภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านถ้ำแข้จะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตอย่างมีคุณภาพ ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เราเชื่อว่าทุกก้าวเล็กๆที่ทำด้วยความตั้งใจ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ขอบคุณทุกความร่วมมือที่เป็นแรงสำคัญในการพัฒนาโรงเรียนของเรา และขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางการเรียนรู้ของเด็กๆทุกคน